สวัสดีครับ ผมหมอแหยงนายแพทย์สำเริง ก็อยากจะมาบอกสุดท้ายก่อนเข้าโค้งสุดท้าย ที่จะเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ ผมตั้งใจจะมาเป็นนายกอบจ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สอง ผมรอเรื่องนี้มาแปดปี ทั้งๆที่งานก็มีทำจิตอาสาก็ไปทำได้เป็นกรรมการหลายกรรมการและเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วย แต่ว่าสิ่งที่มันฝังในหัวใจผมตลอดเวลาเพราะผมเคยเป็นนายกอบจหนึ่งครั้ง แล้วผมเห็นปัญหาเห็นวิธีแก้ตั้งใจว่าเราต้องทำครั้งที่สองเพื่อจะมาแก้ไขและมาทำเรื่องนี้เป็นความดีของชีวิตฝากไว้ในแผ่นดินเป็นบั้นปลายชีวิตแต่เผอิญครั้งที่สองมันเลือกไม่ได้ผมก็ มีน้ำใจเป็นนักกีฬารอว่าสี่ปีเดี๋ยวก็เลือกให้เขาทำงานกันเต็มที่แต่คสช.เข้ามาถึงรอถึงแปดปีผมก็อดใจรอนะครับแล้วพอถึงครบแปดปีจริงผมก็กลับมาสมัครแล้ว สิ่งที่ผมอยากทำเมื่อเป็นนายกอบจก็คือ การทำสภาประชาชน เพราะมันเป็นตัวบอกของทุกเรื่องเป็นตัวสรุปของทุกเรื่องเป็นตัวรูปธรรมของทุกเรื่อง ปัญหาที่เราเจออยู่เห็นอยู่ในการมองอบจเข้าไปคืองานเก่าๆเราต้องไปสานต่อซึ่งมีอยู่ทั้งหมดสิบสองด้านไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารสาธารณสุขเกษตรศึกษาสวัสดิการสังคมกีฬาโครงสร้างพื้นฐานความมั่นคงในชีวิตและสิ่งแวดล้อมต่างๆมันมันไปสานต่อได้เลยมันทำไปเยอะแล้ว แต่ต้องไปก่องานใหม่ให้มันทันกับเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ที่โลกหมุนไปเช่นต้องเอาเยาวชนเข้ามาต้องเอาลูกเอาหลานเข้ามารับฟังความคิดเห็นเขาต้องทำกระเช้าลอยฟ้าตรงเขายายเที่ยงแล้วก็ต้องเพราะมันมีรถไฟความเร็วสูงมีมอเตอร์เวย์มีรถไฟรางคู่แล้วโลกมันเปลี่ยนไปเราเป็นศูนย์กลางของอินโดจีนโควิดมันเข้ามาผมนี่ถนัดโควิดต้องบริหารโควิดให้เข้ากับเศรษฐกิจของเราด้วยนี่คืองานใหม่ เพราะงานเก่าผมก็จะไปสารงานต่อแล้วไปก่องานใหม่ให้เกิดขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดนี้ สภาประชาชนเป็นตัวรูปธรรมของการแก้ปัญหาเหล่านี้ดังนั้นความหวังคือทำสภาประชาชน คือถ้าพูดไปแล้วนี่ มันจะต้องเป็นการเมืองสีเก่าและทำให้โคราชสีเขียว โดยเป็นงานสิบสองด้านที่ผมว่านี่แหละโคราชก็จะสีเขียวการจะเป็นนายกอบจที่ทำสภาประชาชนแล้วไปสารงานต่อก่องานใหม่มันยากเสียแล้วเพราะว่าคู่แข่งของเราเนี่ยถ้าแข่งกันด้วยนโยบายความคิดวิธีการทำงานผมสู้ได้พร้อมที่จะต่อสู้แต่ถ้าเอาเงินมาเป็นตัวกำหนดว่าใครมีเงินมากจึงได้ชนะใครมีเงินแจกประชาชนมากจึงจะชนะนี่ผมสู้ไม่ได้หรอกครับเพราะผมคือลูกชาวนาลูกพี่น้องเกษตรเป็นแพทย์ห้าสิบปีไม่เคยเปิดคลินิก แล้วจะเอาเงินที่ไหนท่านดูจากรถแห่หาเสียง ป้ายที่ตั้ง ของผมมันน้อยเพราะว่าสามสิบสองอำเภอเราต้องสงวนเงินที่มีอยู่น้อยๆนี่ไปทำเรื่องอื่นด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องก็จะเห็นว่าป้ายผมก็มีน้อยรถแห่ผมก็มีน้อย นะครับ ก็ก็เพราะเงินนี้ครับ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งเดิมว่าเราจะมีการช่วยกันหลายคนแต่มันกลับตรงกันข้ามเลยเขาไปรวมกลุ่มเป็นก๊วนกันเอาการเมืองเก่าๆไปรวมกัน แล้วมีพรรคการเมืองอีก สามสี่ พรรคไปรวมกัน ผมนี่ตัวคนเดียวแต่ว่ามีน้องๆจิตอาสาที่เห็นผมต่อสู้ก็เข้ามาช่วยด้วยจิตอาสาแต่ว่าในเรื่องเงินกับเรื่องกลุ่มก๊วนการเมืองเราสู้เขาไม่ได้ แล้วข่าวตอนนี้เขาก็แจกเงินแล้วแจกมา เป็นเดือนแล้วนะครับแล้วก็แจกต่อไปเรื่อยๆและสุดท้าย ต่อจากนี้ไปอีก สองสาม วันนี้ก็จะแจกอีกอย่างมหาศาลพอเรารู้ข่าวแล้วมีการจดชื่อไปแล้วแล้วก็จ่ายตรงนู้นตรงนี้ทั่วไปหมดครับแล้วผมจะเป็นนายกอบจ.ได้อย่างไรพี่น้องที่ฟังตรงนี้กรุณาฟังให้ชัดๆเลยครับเพราะเราไม่มีเงินเหมือนเขาเราไม่มีกลุ่มก๊วนการเมืองมาช่วยเหลือเหมือนเขาผมก็ยอมรับการตัดสินของพี่น้องประชาชนถ้าเราเป็นนายกเราทำสภาประชาชนเรามีโครงการที่ต่อเนื่องนายกคนต่อไปเขาก็ต้องทำตามเรานั่นคือการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันการจับมือกันระหว่าง นายกอบจ.กับสจ.ซึ่งเรียกว่าสภาหัวหรือสภาผู้รับเหมา โดยแบ่งจัดสรรเงินกันนายกก็ไปเขียนโครงการหนึ่งล้านบาท ร้อยโครงการไปขุดคูคลองทั้งนั้นแต่ไปทำแสนสองแสน หรือสจ.ได้งบมาแบ่งสรรปันส่วนก็ไปขายโครงการ หรือไป แอบทำโครงการโดยพี่น้องประชาชนไม่รู้สิ่งเหล่านี้ก็แก้ไม่ได้มันก็จะเหมือนแบบเดิมแต่สิ่งที่ผมหวังและคิดว่าถ้ามีสภาประชาชนมันจะแก้เรื่องความโปร่งใสการทุจริตเพราะพี่น้องประชาชนทุกอำเภอก็จะรู้เรื่องนี้ ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเพราะคนที่เข้าไปรู้บทเรียนเข้าไปเคยบริหารนายกอบจ.เขาก็ไม่คิดหรอกเพราะมันต้องสละอำนาจตัวเองให้สภาประชาชน ส่วนนักอุดมคติคนใหม่ๆเขาก็ไม่กล้าบอกว่าจะมีสภาประชาชนเพราะมันเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของวิธีการ ซึ่งผมเคยไปอยู่แล้วแล้วผมรู้ระเบียบรู้วิธีการเคยบริหารจึงคิดได้ ก็ตรงนี้ก็ ฝากฝากพี่น้องประชาชนไว้นะครับว่า ถ้า ผมไม่ได้เป็นนายกผมก็เสียใจในส่วนตัวแต่สำหรับส่วนรวมที่จะมาทำแทนเขาคือสภาประชาชนตรงนี้ไม่ได้เกิด เมื่อไม่ได้เกิดสิ่งดีๆทั้งหลายก็แสดงว่าเราแพ้อำนาจเงินเราแพ้อำนาจกลุ่มอิทธิพล สภาประชาชนแพ้เงิน เงินมาชนะสภาประชาชนดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าจะให้ผมได้มีโอกาส ซึ่งผมพูดจริงทำจริงและทำได้ทันที แล้วก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะชนะเงินได้ พลังเงียบหรือพลังอุดมการณ์ท่านที่มีความรู้ทางวิชาการส่วนใหญ่ก็มีกิจการงานทำต้องยอมสละเวลาที่จะไปลงคะแนนเลือกนายกอบจ.พลังเงียบซึ่งบอกว่าไม่สนใจประชาธิปไตยการเลือกตั้งหรือไม่มีเวลาหรือคิดว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เลือกมันเหมือนเดิมไม่ใช่อย่างนั้นเสียแล้วครับท่านต้องออกไปเลือกตั้งให้มากที่สุดคนจำนวนหนึ่งรับเงินที่เขาแจกมาก็ต้องไปลงตามเงินที่เขาแจกเพราะมีความเชื่อว่ารับเงินมาไม่กาแล้วบาปซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีของเราที่สำนึกถึงบุญคุณกตเวทียอมรับบุญบาปแต่ถ้าการเมืองมันเป็นเช่นนั้นไม่ได้หลวงพ่อคูณก็บอกรับเงินเขามาเขามาทำทานเราเอาไปซื้อข้าวซื้อของเราก็ได้บุญเขาก็ได้บุญแต่เรื่องการเมืองมันต้องหยุดแค่นี้นะครับเรื่องการเมืองมันต้องหยุดแค่นี้ก็คือการกาให้เขานั่นแหละบาปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการใหม่ต้องออกไปเลือกตั้งทุกคนพลังเงียบต้องออกไปเลือกตั้งกราบขอวิงวอนขอร้องนะครับว่าช่วยออกไปเลือกตั้งกันทุกคนไปช่วยผมให้เป็นนายกอบจ.ไม่ใช่ตัวเพื่อตัวผมแต่เพื่อจังหวัดเพื่อสภาประชาชนแล้วจะช่วยทั้งพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่นักศึกษาพ่อค้าปัญญาชนทั้งหลายเรื่องประชาชนจะเกิดขึ้นแน่นอนครับจึงขอกราบอีกครั้งหนึ่งครับไปนะครับไปช่วยผมให้มีโอกาสได้ทำงานสภาประชาชนครั้งนี้ครับขอขอบคุณมากครับ